ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสิบเก้านะคะ วันนี้จะตามคุณแม่ไปขายข้าวกล่องราคา ยี่สิบห้า บาทกันนะคะ ไปดูว่าในหนึ่งวันอะตั้งแต่ตั้งร้านจนขายหมดแม่ขายหมดกี่โมง แล้วหลังจากนั้นแม่จะไปทำอะไรต่ออืมคือจริงๆอะแม่ตื่นตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วอืมเนี่ยตอนนี้กำลังเตรียมของเตรียมข้าวกล่องแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่าตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่นะ
ลงมาแล้ว คือแม่ทำเสร็จหมดแล้ว ให้ทานให้ช่วย เยอะมาก ตอนนี้ทำเมนูอะไรคะ
สปาเกตตี้ผัดพริกแห้ง
อันนี้เป็นเมนูสุดท้ายแล้วใช่ไหม
เป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้
ใช่ เพราะว่าที่ลงมาช้า
ใช่
อ่ะ เอาใส่กล่อง
เมื่อก่อนนะไม่ไม่เปิด
เสร็จแล้วสปาเกตตี้ อันนี้คือยี่สิบห้าบาทนะ ก็แบ่งสองมื้อได้
น้องที่ออฟฟิศถามขายได้อะไรแม่
อืม ไปเดี๋ยวเราไปแพ็คกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้มีไก่ผัดตะไคร้คั่วกลิ้งข้าวยำไก่แซ่บเทริยากิหมูกระเทียมแล้วก็มีไก่กระเทียม กะเพรา อีกนิดนึง
วันนี้มีทั้งหมดกี่เมนูคะ
เอ่อเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสาม
มีกะเพรา มีหมูกระเทียม ไก่เทริยากิ อันนี้สไปซี่คือเหมือนวิงแซบเลย ข้าวยำไก่แซบ คั่วกลิ้ง แล้วก็ไก่ผัดตะไคร้ เอาไข่ข้น นี่มีซาบะด้วย ไข่เจียวชะอม ยำไข่ต้ม หมูย่าง ผัดไส้กรอก สปาเกตตี้ผัดพริกแห้ง มีเยอะมาก ร้อยยี่สิบกล่อง
คนขายอยากกินอะไร <laughs> วันนี้คนขายอยากกินอะไร
อยากกินข้าวยำไก่แซ่บกับไก่ทอดสไปซี่ ตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้า เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะขายเสร็จกี่โมงนะ
เพราะว่าวันนี้วันหยุด
เออ
เราต้องเสี่ยงปกติอะถ้าไม่ใช่วันหยุดอะวันธรรมดาปกติอะยังไม่แปดโมงแม่ก็หมดแล้วแต่วันเนี้ยวันหยุดต้องมาเพิ่มกันว่าค้าหยุดเยอะไหม
ถ้าเหลือ
ถ้าถ้าเหลือก็เด็กปั๊มแม่ชอบไปแจกเด็กปั๊ม
อืม นั่นแหละ ตามนั้น ก็จะให้เด็กปั๊มก็ให้เด็กที่บ้านนี้ก่อนก็ได้ มา มาขายของกันดีกว่า
จ้า เครื่องแม่อยู่ข้างล่าง โอเค ครับอ๋อสวัสดีค่ะพี่ครับค่ะอะไรนะหนูมาสวัสดีค่ะสวัสดีนี่มาสิบดึงถุงใบออกมาแปดเก้าอีกอันนี้สไปซี่อันนี้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ลูกค้าลุมค่ะหยิบใส่ถุงไม่ทัน
แหว่งไปเลย มาเยอะมาก อันนี้จากเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ตอนนี้หกโมงสิบห้า แต่อันนี้เยอะกว่า เร็วกว่าปกติป่ะ หรือว่าเร็ว
ช้ากว่าปกติ
ช้ากว่าปกติ
ปกติจะเร็วกว่านี้
เออ
แต่วันนี้นะนะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ว่าเขาน่าจะอายุมีเจ็ดสิบห้าอันนี้ทอนเจ็ดสิบห้า
ข้าวเช้าวันนี้อันไหนนะ
ข้าวไข่ต้มแมวแมว
ของแม่เป็นข้าวไข่ต้ม
ค่ะโอเคค่ะ
เหลือหกกล่องตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบวันนี้หมดเร็ว
ไม่ต้องให้เด็กปั๊มวันนี้
จะหมดแล้วเสร็จแล้วแปดโมงเดี๋ยวเราไปแมคโครต่อซื้อของกินให้เจ้านายด้วยเจ้านายสองตัว
ลายสองตัว
นี้ก็เลยต้องกลับไปซื้อไม่งั้นเดี๋ยวเจ้านายสองคนไม่มีอะไรกินถึงแมคโครแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้อะไรกลับบ้านไปบ้างนะคะวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างเยอะแค่ไหนตอนแรกแม่บอกนิดเดียว
ของไอ้เจ้าสองตัวก็จะเป็นผักสามสีเดี๋ยวจะเอาไปปั่นปกติเขาก็จะกินแบบนี้เป็นหมามังสวิรัติ
โทรโทรก่อนเลยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้เลยตื่นมาตั้งแต่ตีสามออกจากบ้านประมาณตีห้าขายของเสร็จประมาณแปดโมงถ้าถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมก็เหนื่อยง่วงแต่สนุกมากอืมแล้วก็ไปเที่ยวเอ้ยไม่ใช่ไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อของกับแม่นะคะกลับมาทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูกันจนถึงตอนนี้เนาะดูกันจะจบคลิปอยู่แล้วสุดยอดเอ่มเดี๋ยวเรามารอดูคลิปหน้ากันว่าซีจะพาไปไหนไปทำอะไรมีอะไรให้ทำนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย